ร้อง
โบ๊ะ
ไอ้มันมันที่ขวามึงเล็งยิงไงวะ
โอ้โห เออไปว่าโอ้มันยิงหัวได้นี่หว่า
อ้าว เราก็ยิงได้
ไม่ใช่โอมยิงหัวแม่นกูลืมไปกูไม่น่าบุกหรอก
เอาเข้าแล้วเอาเข้าเหรอวะ
สวย
ยาวก่อนเฮ้ยกูที่ขวาดิเฮ้ย
บิวมาแล้ว หลังอ่ะ
ไม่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 ดิไม่ดิ
ไปบีคนหนึ่งเลยเอ
ยาว
เอดูไว้เอเลย
ยาว
ดูไว้ตรงนี้แหละ ระวังนะพี่ซ้ายใครอ่ะ
นู่นไงโม โมหรือใครไม่รู้
ไม่อยากโกรธเว้ยนี่
อ๋อพี่ซ้ายไอ้หมูเนี่ย
ถ้ามันคุยที่ขวามันยิงเองวะ คือเป็นไรที่ขวายิง
อยู่เองไงอยู่เชื่อมเหรอ ระวังนะแมน เช็คให้ดีนะเฮ้ย
ตัวยิงที่ขวายิงเองเนี่ย
เฮ้ยอยู่ยาวเรียบร้อย
ไม่ทันแล้ว
เล่นบาสเก็บไปสามอ่ะ
เงียบอ่ะ ขี่โม้ชิบหายแล้วกูเบื่อเบื่อ
กูได้อะแม็ก
เฮ้ยไม่ใช่หรอกเมื่อกี้ได้จำได้ว่าบอกคนอื่นอย่าพูดเยอะแต่ตัวเองพูดไม่หยุดเลย
เฮ้ยกูขอโทษ
ขอโทษ ขอโทษ อุ้ยไอ้แม็กยาวมา
โหเรียบร้อยเลย
เฮ้ยดีเข้าแล้ว
เอเอเอ
ห้องไม้ห้องไม้
โตโต โอ้โหเอจะเฝ้ากันอีกเนาะบีเข้าไปแล้ว
แฟนแกไปวาง
มั่ว
โมขึ้นดิ
เข้าเหี้ยอะไรกูยังตายอยู่เลยเนี่ย
หาไปแล้วขึ้นเลย
ครับดูโมดูโม โมไอ้โม
มา โมยิงเขาไม่โดนสักเม็ด
โทษทีโทษที
ไม่สามนัดเป็นไง
เขาเดินไปที่โมเขาเดินไปโมนี่ยิงไล่ตู้ดิ
เฮ้ยกูเฝ้ายาวอ่ะเดี๋ยวกูเฝ้ายาวเอง
เค
อุ้ย
เราเชื่อไหม
มามามาคนหนึ่งมาช่วยซับ
ไหนอะเขากด
เออมาดูเลยนะอยู่ในนั้นหรือเปล่า โอ้ยเหี้ยวิ่งไปแล้ว เข้าแอลไปแล้วมั้ง
ยังยังอยู่อยู่เห็นเนาะ
ไอ้เหี้ยกูยิงได้แปดนัดพอหลังแปดนัดแม่งตายเองเว้ย
ฮัลโหลบอลบอล กลางเข้าเมื่อกี้คุยกับแม่อยู่โทษโทษโทษ กลางเข้านะกลางเข้า
ไปเลย
อุ้ยหลุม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  เฮ้ยมึงให้บีหลุดไปได้ไงวะ
ใครปล่อยอ่ะ
อุ้ย
หลุมอะหลุมอะ
หลุมขึ้นมาบนแล้ว แม่มายิงแม่ยิงนะแม่ยิงเลย
โอ้ย ใครให้ปล่อยหลุดได้
ใครปล่อยไปได้เหรอ
กูไม่เดินกลับมากูก็ไม่เห็นหรอก
เฮ้ยเฮ้ยลงมาลงมาลงดิ
ร้อยมีอีกอะ ระวังนะ
ดูบนไว้
ดูเอนี่แหละ
Bomb has been planted.
อ่ะว่าแล้ว
ดูวางเอ
สวย
นี
ตายเสียตัวเลย่คนตายเสียตัวเลย
โอ้นางเอกเราเดินเพลินเลยเมื่อกี้ ทำไมงั้น
มองไม่เห็นเหมือนกัน
เรายังงงเอ้ยอยู่บีได้ฟังไหม
Bomb defused.
อ๋อ
แล้วซองกูไปหวดกับ
Mission success.
กันในเอ้ยอ่ะกูจะสู้ได้ไหม เดี๋ยวดูเชื่อไหม คอยซับคนหนึ่งด้วยนะ
ไม่
เอเข้าแล้วเอเข้าคนหนึ่งเอเข้าคนหนึ่ง
โมดูไว้
เข้าคนหนึ่งแล้วเข้าไปแล้ว
ตายคู่เลย
อยู่ตรงไหนอยู่ข้างหลังหนูเหรอ
ลงดีเอ๊ะเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
เอตายยังในเอตายยังที่หลุดมากูว่าแล้วหลังกูในเอในเอวางแล้ววางตัวหนึ่งอยู่หลังเชื่อมอ่ะ ไอ้บอส กูบอกว่าอยู่
เฮ้ยคาเฟ่
มึงเอามึงโยกมาบีไม่ได้มึงก็
เอไอ้เหี้ย
คาเฟ่คาเฟ่
อยู่ฝั่งนั้นน่ะอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายอ่ะ
คาเฟ่
อยู่ในเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
อยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายนั่นน่ะเห็นว่าเดินมันเดินอยู่อ่ะ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ตัวในเอตัว
เข้าเข้าฝั่งขวาแล้วฝั่งที่มัน นั่นน่ะไหนนะ
เอลึกกับเคาน์เตอร์เอลึกกับเคาน์เตอร์
โอ้ยแบ็คหมด
ไอ้เชี่ยมีดกูไม่แหลก
โอ้ย ในลึกในลึกแมนดูในลึกนี่แมน
ตัวนี้โยกไปแล้วตัวนี้โยกไปแล้ว ไม่ไม่
แมน
หลังหลังหลัง
ตัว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 เอา
โอ้โห
เฮ้ย
เออใจเย็น
ไอตัวนี้ท่าทางจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะ
กูเครียดว่ะกูเครียดว่ะ
เฮียตัวเอง
แต่กูเปิดไปสามตัวแล้วเมื่อกี้
เราผิดเองนะ
เอ๊ะ
ฉันผิดเอง
กูบอกว่ามันอยู่ตรงนี้บอกว่าคอยมาซับคนหนึ่งว่าต้องหลุดข้างหลัง
นี่ หัวแตก ดูเหลืองเลยนี้
เฮ้ยมาแล้วบีมาแล้ว
ไปเลยไปเลยอุ้ย
โมดูนั่นแหละโมดูนั่นแหละ
ตายตาย
ยิงตายเออสวย
เฮ้ยกลางเข้า
โมวิ่งดีเลย
ไปเลยไปเลยจากกลางก็ได้ระวัง
ขึ้นบันไดดิ
บีมา
เดี๋ยวกูดูเองกูดูเอง
ขึ้นบีเลยโม
ดูเองคนนึง
น่ะวาง
Been planted.
ไปไปบีเลยไปบีแล้วเอ้ยฝั่งนู้นหลุดตัวนึงเว้ย
แล้วค่ะ วางไปแล้ว
อุ้ย
จุดหวัง
อยู่ตรงตรงระเบียงอะระเบียงระเบียงล่างอะ
เฮ้ยมีข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไหนอะ
ทางเขียวทางเขียวทางเขียวอยู่ทางเขียว
นั่นแหละ นั่นแหละตรงนั้นแหละข้างหน้าโมอะขวามีมีตัว
ปังหัวแตก
ไอ้ย่องอย่างเงี้ยเสร็จอยู่แล้วล่ะ
เอ้ยทำไมต้องแช่งกันด้วยนะ
บอกแล้วโมคนเดิม
เล่นใจเย็นเล่นใจเย็น
เพิ่มเติมคือตาย
คนใหม่เว้ยมึง
เอ้ยไม่ไม่ใช่คนเดิมแล้วน่ะไม่ใช่คนเดิมแล้วน่ะ
ดูให้
ไม่ใช่เหรอถ้าคนมันต้องบอกทีละคนถ้าบอกสองคนอะไรเงี้ย
คนเฉย
เฮ้ยดูเขาดิเขาเขาทะลึ่งอะดูเขาต่อให้
ที่แม่งยิงเจ็บอ่ะปืนเหี้ยอะไรวะ
ๆปืนมันสับเองกูเล็งมันสับสับ
กู
เฮ้ยบอส
ห้องกลาง
เฮ้ยทะลุหัวสองตัวเลยเฮีย
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
รถถังไง
เอาไม่เห็นมีเลย
นี่นี่ ก้มก้มก้มโมอ่ะไม่ใช่โมอ่ะ
บอสวาเลตอ่ะ
ยิงหลังกู
ก้มก้มก้มจนระเบิดมา
แม็กระวัง
ไม่ก็กิ๊กก้มมันขาเท่ไง
โอ้เหลือตัวนึงถังขยะ
แม็กระวังแม็กแม็กระวังข้างหลังเข้า
ว่ากูตายไวเหี้ย
ระวังหลังเข้าแม็ก
Bomb has been planted.
จบละ
เย็บ
เรียบร้อย
ไอ้นี่มันแม่น
อะไรเนี่ย
แย่แย่หัวแตก
ไอ้นี่แม่น ไอ้นี่แม่นนะเนี่ย
เฮ้ยมามาเอาจริงแล้วมาเอาจริงแล้วมา
ของ
มามาเล่น
นี่
เอาไว้เว้ย
ซองกูดีกว่ากูอยู่ที่เชื่อมกูยังยิงได้สบายเว้ย
เขายิง อ่า
เอ้าทำไมกูไม่สับอ่ะปืนกูไม่สับอ่ะ เนี่ยปืนกูไปแล้วไม่สับเฉยเลย
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้โห
Red team win.
อุ้ยมันคนมันน้อยแพ้ได้ไงวะ
ปืนกูไม่
ขอรักวิวด้วยว่าขอรักวิว
เฮ้ยต้องสลับก่อน
เราก็
รักวิวเลยไม่ได้ง่าย
ใจเย็นใจเย็นเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ได้แล้วอย่างนี้
เล่นแบบใจเย็น
มันแย่อะเล่นไม่ได้อะมันแย่
เดี๋ยวให้ชุดใหญ่
อืม
เฮ้ยยิงข้างเรามันง่ายไปขอไปอยู่ข้างมันได้ปะ
เดี๋ยวโมก็หัวแตกก็
แหม
เฮ้ยไม่รู้นะยิงข้างยิงแขนเตงนี่แม่งมันนี่หว่า
คือยิงแทนตัวเองรู้สึกโม
เอ้ยเราเล่น
โคตรเกลียด
นึ่งกับเราไหม
นี่
เอาเว้ยเว้ย
เฮ้ยตอนไหนวะพูดเมื่อกี้
เอาละ
แม่ไงจะใครล่ะ
อ๋อมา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 แหม ไม่รู้จักเลยคนชื่อแมนแนนอ่ะ
แต่รู้สึกมันแตกมาหลายตัวแล้วอะ
ตัวแสบโง่
ไอ้ยตัวอื่นดิ
แค่นี้เหรอเนี่ย
เอาเลย
อ้าวรอใครล่ะครับ
อะไร ไม่ทราบ ไม่รู้นะ
อ้าวแล้วทำไม
คนเก่าก็พอ
นี่ไม่ต้อง
ต่อเลยเสมอเสมอ
เบาเบาเบา
เดี๋ยวรถต้อยเปิดให้รถต้อยเปิดให้
เอาเสมอเลย ค่าไข่เนี่ย